السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القران ترتيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير ุคมมนที่ตั้งเล่ามอัลกุรอานาและอัลเลมมห์และศรัทธาของออฮอัลอะศรัทธาของนุสอัมข้าว่ามสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตะยุทธ์ทางสถานีโทะระทัศน์ยอตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันสุสักคนครับนำพาตะลุยไปได้วยกันตั้งแต่เวลา5้านาฬิกาจนถึงหกนาฬิกาทีห้าจนถึง6กโมงเชา้า กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรถูกต้องตามหลักของวิชาตัจิดเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอักขระในทุกตัวอักษรให้เหมือนประทานให้กับท่านนบาีมศลลละฮ์ฮุอเลฮิวะสัลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงอักษรเดียวพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับขอให้เราและท่านทั้งหลายนั้นจงฉุกเขอบคุณต่อพระองค์ all subhanahu wa t a าลากันให้มากๆ กับเนื้อมัดความโปรดปรานนี้ที่พระองค AH ์ละซุบะตาลาได้ทรงประทานให้กี่มากมายแล้วกับผู้คนที่ได้หลับไหลในยามค่าคืนแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้แต่ละซุบานาหัวตาลาได้ทรงให้โอกาสกับเรานะในการที่ได้มาทบทวนอัลกุรอานในการที่จะดํารงไว้ซึ่งในฐานะที่เรานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ละซุบานาหัวตาลา ขอดธอาต่อพระองค์ลอสสุมาตาลาครับให้พระองค์ได้ทรงโปรดประทานความดีงามความมรกดกนะครับให้เกิดขึ้น,นกับพวกเราทุกๆคน,น,กนในการเรียนรู้อัลกุรอานกันในยามเช้าดีๆแบบนี้นะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราครับตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์680140931พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ,รยรบอย่างน้อยการขับเคลื่อนของเราในทุกๆการเคลื่อนไหว นะครับของมุมกล้องนะครับในทุกๆการเคลื่อนไหวนะครับของการนะฮะเพิ่มวอลลุ่มอัลฮัมดุลิลละนะครับถือว่าเป็นภาพกลบุญที่พวกเราทุกคนนั้นจะได้รับนะครับนะฝากพี่น้องทุกท่านครับร่วมกันแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จักและมาเรียนรู้อัลกุรอานกันในยามเช้าแบบนี้นะครับนะฮัมดุลิลละชูโกรขอบคุณต่องลายซุบฮานะฮ์วะฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ บนการสรรเสริญแด่พระองค์ Allah s า b h a n a า u Wa t ขอพระองค์ Allah s u b าได้ทรงโปรดประทานความดีงามให้เกิดขึ้นกับพวกเรทาทุกๆคนครับในช่วงแรกครับเรามาทบทวนอันกุรอานก,นกันก่อนนะครับนะพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝนะากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับซูร a h Al f a t i h a และ s u r a อันนาซิอาตนะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في في أئذا كنا كنا نخرة قالوا قالوا تلك إذا كرة كرّة فإنما هي هي واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخره والاولى ان في ذلك لعبره لمن يخشى اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال ارساها متاع لكم ولانعامكم فاذا جاءت الطامه الكبرى يوم يتذكر الانسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فاما من طغى واثر الحياه الدنيا فان الجحيم هي الماوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى يسالونك عن الساعه ايان مرساها فيما انت من ذكراها الى ربك منتهاها انما انت منذر من يخشاها كانهم يوم يرونها لم يلبثوا อิลล่าอาชีตันอับูฮะ صدق الله العظيم صدق Allahul عظيم Teaching พระดำรักวาละนั้นแต่สมจริงเสมอพี่น้องที่เคารพเมื่อไครับนี่คือความไพเราะของอัลกุรอานโดยที่ไม่มีเสียงดนตรีนี่คือเสียงของมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุลตานาได้สงรงประทานให้กับเรา الحمد لله วันแค่นันสินะพระองค์อง์ละขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจลาขอบพระคุณพรลเจ้พี่น้องร้อมก็เลยยังครับร้อมก็เรียังครับพี่น้องครับอัลฮรมดุิพละเามาชลลอวันนี้เจาะประเด็นกันในอายะต่อไปพี่น้องที่กรบุงไลาครับอายะต่อไปนะครับในใน Surah าซ z อาต วันนี้นะครับอายะที่35แล้วนะครับใกล้แล้วใกล้จะจบสุร้อนนาซีอาตแล้วใกล้จะจบสุร้อนนาซีอาตแล้วพี่น้องที่กรุงไหนครับอย่างน้อยอัลลอฮ์ الله, น่าจะจบก่อนรอมฎอนน่าจะจบก่อนรอมฎอนอันนาซีอาตแล้วเดี๋ยวหลังรอมฎอนสุรออันนาบจะได้เจาะประเด็นกันต่อพี่น้องที่กรุงไหนครับมาชาลลอฮ์มาชาลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ ฝากพี่น้องแชร์ด้วยนะครับและรวมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยานนี46้4680140931พี่น้องครับอย่าแกมุลลอเขานะถ้าพร้อมแล้วตะลุยแดนตะวิตพี่น้องครับเมื่อครั้งที่แล้วเราได้เจาะประเด็นกันไปในอายะที่34วันนี้เราจะขึ้นอายะที่35เจาะประเด็นตะวิทีนะฟังกันเพลินๆพ,พ,พี่น้องครับนะคนไม่เข้าใจคนไม่รู้ หรือคนไม่เคยเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะเพิดอเพลินนะด้วยกับการฟังได้นะครับเยวเมยจะ ذكر الإنسان م ซา ا ع ม و م ะเอาคำแรกกันก่อนเลยครับเยามะอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กลางลิ้นรหัสจัจวิตว่ากอลลอกอลอก็คือกลางลิ้นนะครับ อักษรยานี้นี่อักษรยาเนี่ยจะมีอีกหนึ่งตัวนั่นก็คืออักษรยิมไม่ใช่มีอีกหนึ่งตัวนะมีอีกหนึ่งตัวที่คล้ายกันนั่นก็คืออักษรอะไรอักษรยิมนะครับอักษรยิมซึ่งอักษรยิมกับอักษรยาเนี่ยถ้าใส่สระฟัดฮะเนี่ยเรียกได้ว่าเสียงจะคล้ายกันเลยนะทั้งทุกสระไม่ว่าจะเป็นสระฟัดฮะนะจีมฟัดฮะเจยิมกบสระยี ยิมดอมมะยูนะฮะเสียงจะคล้ายกันเลยกับตัวยายาฟัตฮะยายาคัสรอียาดอมมะยูความแตกต่างระหว่างตัวยากับตัวยิมตัวยิมจะมีเสียงอัดนั่นนะมีชิดดะเกิดขึ้นเจิยูส่วนตัวยาไม่ต้องนะกลางลิ้นจะไม่ไปอัดกระเพดานเออยียูเรียกได้ว่าเป็นอักษรเสียงหลวมเสียงบางกว่ากว่าตัวยิมนะโอเคนะครับ <c oughs> ไปดูกันต่อไปครับอักษรเววเวตัวนี้นะครับนะนอนหนูสีชมพูนะฮะนอนหนูสีชมพูหมายถึงอะไรลีนุนจริงๆแล้วฐานเกิดก็อยู่ที่อะไรครับปอหูนั่นแหละฐานเกิดอยู่ที่ปอหูเลยแต่ลักษณะของเขานะเววมีสระสุกูลก่อนหน้าเววมีสระฟัดทางนะครับสิฟัดนี้เรียกว่าสิฟัดลีนสีฟัดนี้เรียกว่าสีฟัดอะไร สิฟัตลีนลักษณะลีนหรือลักษณะการอ่อนนุ่มนะของอะไรของอักษรว wow. าวนะเขามีกฎของเขาก็คืออะไรครับวาวมีสระสุกูลก่อนหน้าวาวมีสระฟาทะนะเวะนั้นเวลาเราจะอ่านนะครับเวลาเราจะอ่านนะเราจะไม่อ่านกระชากจนเกินไปเยวมเยวมเยเตด็กเราจะไม่อ่านแบบนี้เยวม เยาวเย์ะเราจะไม่อ่านเยูมอ่าจะไม่อ่านกระชากแบบนี้นะครับจะอ่านแบบอะไรครับโยงเสียงแบบนุ่มนวลจะไม่อ่านกระชากเสียงนะโอเคนะครับไปดูอักษรมีมต่อครับอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากกระหัตจวิตว่าปอปาจะเฉยปากบนปากล่างแตะกันเป็นอักษรที่ตื่นที่สุดในบรรดาอักษรภาษาอาหรับทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องเมมเลยนะ ไม่ต้องเม้มปากเลยนะปากบนปากล่างแตะกันนี่เฉยอ่ะดูให้ดีนะฮะไม่ต้องดูลูกตาผมนะครับไม่เกี่ยวไม่มีอ,กอักษรใดฐานเกิดอยู่กับลูกตานะครับมิมฟาทะมะมะนะไม่ถึงขั้นว่ามะมะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอ่าไม่ต้องเม้มนะครับมาชาล,ล่าอย่าตกใจลูกตานะครับเ و م มย์ต้ซัก กรุไปกันต่อครับยะตะดะกะรุลอินซานูอ่าคำต่อไปยะตะดะกะรุลอินซานูอักษรยามาสักครูนี้เจาะประเด็นไปแล้วอ้าวโยงมานี่เลยครับผมตัวตะครับนะตาฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดที่โคนฟันปอลอคอฟอพอพานพ่นลมแบบแน่นด้วยนะอ่าเตะที่ตู ถ้าเป็นมุตอาริกาเนี่ยเรียกได้ว่าลมออกมาพร้อมสระเลยจ,จีตู่นะแต่ถ้าเป็นตัวตัวอักษรพ่นลมที่หลวมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าลมมันจะหลวมไหลอีกทีนึงนะอย่างเช่นซีนซะลมมันจะหลวมออกมาก่อนแล้วนะแต่ตัวตาเจ,จีตูนะไม่ใช่ออกเสียงเตจีตูอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะตัวตาไม่ใช่อักษรเสียงหลวมนะเพราะนั้นลมของมันจะไม่อะไรครับ ไม่หลวมออกมานะครับนะอ่าโอเคไปต่อตัวต่อไปตัวจานฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดที่ไรฟันป o l l o p h o ปลายลิ้นจรดไรฟันนะแตะบางๆเบาๆแตะบางๆเบาเบานะนะครับเนะี่ยโอ้พอพอพูดถึงตัวจานนะครับโอ้โหนึกถึงอยออีกแล้วนะครับเดี๋ยวโทรหา,ายอหน่อยดีไหมดีไหมครับพี่น้องฮะอ่าเดี๋ยวโทรหา,ายอหน่อย เดี๋ยวผมกดเลขก่อนอัสล um. ามุอะลัยกุมมวะะอลัยกุุสสลามครับอายอสบายดีนะครับสบายดีสบายดีเอ,ยดเอาละ,ะสบายดีเหมือนกันครับสบายดีเหมือนกันนะพี่น้องฝากสลามถึงอายอด้วยครับก็ฝากสลามถึงด้วยกันนะ,ะครับผมนะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ มาชาลลานี่ถึงตัวซานอีกแล้วครับอายอะครับเอถึงตัวซานอีกแล้วเหรอถลาะห้เราออกกันหน่อได้หรือยังไงล่ะออกเสียงกันไม่ค่อยได้ครับนะน่นะแล้วยังไงรู้อีกล่าฐานเกิดนันอยู่ที่ไหนนะ่ะอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฐานเกิดอ๋อฐานเกิดมันอยู่ที่ปลายลิ้นจรดที่ไรฟันแต่ทีนี้จะถามอายอวะว่าแล้วเวลาคนฟันบนไม่มีนะ่ะจะทํำยังไงอ๋อง่ายนิดเดียวเวลาหันโดนไหนก็ เอาไอ้ลิ้นไปแตะที่ปลายเงือกไม่เนาะอ๋อเอาปลายลิ้นไปแตะที่ปลายเหงือกกันนะนะอัลลอฮ์ปลายลิ้นไปแตะที่ปลายเหงือกเลยนะอ้าวแ,แ,นะแล้วถ้าคนไม่มีเอ่อคนคนคนมีฟันปลอมละ่ะจะทำยังไงละ่ะอา่าฟันปลอมนะอ้าวเอาไอ้ลิ้นไปแตะที่ปลายกันอ๋อไงล่ะอ๋อเอาปลายลิ้นไปแตะที่ปลายฟันปอลอมนะเอาตามนั้นเลยนะมาชาอัลลอฮ์โอ้ขอบคุณอ้ย้อมมากมากเลยอ๋อแกอะไรนะาตึกษากันได้แนะ่นอนตลอดอัอลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณมาก,มากๆครับน้ายอครับผมนะนะเอาละทางนี้ขอแล้วนะจะกรียดยางละอ่ะครับครับครับครโอ,อ้โหไปกรีดยางด้วยนะโอ้อยู่จังหวัดอะไรนี่นะเอาเถอะนายเอ็นน่ารับโอเคครับผมขอบคุณมากครับอัสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุซีลแลมวางสายไปแล้วอัลลอฮ์อายอเรามาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ไม่ง ting, <sh arp> ่ายคิดถึงม嘛 มาชาลลาล่าฮมดุลิลลาห์แตะที่เงือกตัวย้อนี่น่ารักจริงมาชาลลาล่าแรงบันดาลใจเลยย้อนะใช่ไหมฮะมาชาลลาตัวดานะไปลาลิ้นจรโดรายฟันนะครับเราจะไม่ออกเสียงเป็นตัวอะไรนะจะไม่ออกเสียงเป็นตัวตัวจายใช่ไหมยอมีตาซักอย่างงี้ไม่ถูกแล้วหรือ เดียวมาแต่สักกลายไปเป็นตัวศีลก็ไม่ใช่เหมือนกันนี่นะอ่านี่ก็ต้องต้องระวังกันให้ดีนะพี่น้องนะมาชาลล์ต่อไปครับอินตอรมอามใช่ครับถูกต้องครับนะกายเริษของเรานะราชนีตจวีวิตนะอักษรกราฟครับผมอัดแน่นเข้าตัวกราฟเลยครับกราฟฐานเกิดอยู่ที่ไหนกราฟฐานเกิดอยู่ที่โคลิ้นคอรอพอโคลิ้นพ่นลมเสียงแน่น นะตัวกราฟเนี่ยครับนะมาชอลลเดี๋ยไปตัดอย่างมาชอปลมาไว้ไปไว้นะครับคิดถึงใช่ไหมนะเ๋ยวไมจะดักะรุลเดี๋ยวมีแน่มีแน่เขาจะมาเจอกันแน่นอนนะครับแบบตัวเป็นๆน,นะเดี๋ยวมีแน่นะครับมามาเจอแน่นอนนะอะ่ะรอเรือสีแดงครับผมรอเรือสีแดงรอหนาะนะครับ ยทกกะรูยทกกะรูนะทรานะแล้วก็ยวเนื่องเี่ยวพันกันอิสฮีหกอมาริยักนะกระดกลิ้นขึ้นไปเลยอักษรลามลามฐานเกิดอยู่ที่ปอลกององปลายลิ้นจรดกลางเพดานเหงือกนะกระดกลิ้นขึ้นไปนะเสียงไปติดอยู่ที่ปลายลิ้นอย่าให้เสียงขึ้นจมูกเพราะแต่เสียงขึ้นจมูกจะกลายเป็นตัวนูนรุลรุลยอมัก ไปดูตัวต่อไปอักษรฮัมซาฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอลอคอ,อ,อลึกสุดของลำคอมาชาอัาลลอฮ์อัลฮัมดุลิลล์ได้ครับได้ครับเอาไวาย่อออกรายการด้วยได้ได้ครับรอินชาอัลลอฮฺยามาจะาใหนมีหุกกมเกิดขึ้นในเรื่องของการหน่วงเสียงนูนสุกุลพบศีนหุกกมนี้เรียกว่าอิฟะ แฝงอักษรซีนหน่วงเสียงสองฮารากัตระหัดตดยวิทยฝอซีนสองหมายถึงแฝงอักษรซีนหน่วงเสียงสองฮารากัะนะนะครับยามาตะทัากกุลอินอินซานอักษรซีนฐานเกิดอยู่ที่ชอลอชอลอก็คืออะไรช่องลิ้นช่องลิ้นพ่นลมเสียงหลวงนะนะครับ อักษรนูนเช่นเดียวกันฐานเกิดอยู่เดียวกันเลยกับอักษรลามใช่ไหมฐานเกิดเดียวกันกับอักษรลามแต่เสียงเขาอยู่คนคนละแบบกันนะเสียงตัวนูนนี่จะขึ้นจมูกหน่อยนะปลกองอปลายลิ้นจรลางเงือกนะพี่น้องอักษรมีม,มาสกุลนี้เจาะประเด็นไปแล้วมีม,มานะฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะอันนี้เป็นอักษรมัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอักษรมัด นะมัตตบีฮาร์ฟีมานะความยาวอยู่ที่สองฮาระกัตก่อนอะลิฟมีสระฟัด حة นะยุมะะะยตักกะรุลอินซานุมา ا ะอะอักษรซีนฐานเกิดอยู่ที่ช่องลิ้นเมื่อกี้นี้เจาะประเด็นไปแล้วอ้าวโยงมานี่ก่อนเลยอักษรไอยินฐานเกิดอยู่ที่ส่วนกลางของลำคอ กคอกางลําคอมีการเอื้อคอเกิดขึ้นความยาวเป็นตัวอีนะครับนะมีอลิฟเล็กตัวอีรรสมีนะครับเขียนออลิฟเล็กขึ้นมานะครับพร้อมกันสามเที่ยวครับเดี๋ยวไปเจาะประเด็นมุรตัลยอมะจะักอะรุลอินสานุมาสะยอมะจะท๊อ

อะจีสิบห้านะครับยี่สิบห้าฟ้าข่าวด้วยหลานเขาเกในัลอาคิรัตีวัลอุลานะครับยี่สิบห้าเป็นต้นไปอุอูดุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอจีมออกเสียงครับนะผมอ่านหนึ่งเที่ยวพี่น้องอ่านอ่านพร้อมผมหนึ่งเที่ยวอุอูดุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอจีม بسم الله الرحمن الرحيم. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. ما وقت نี้จะ有เสียงสูง.

هند سونغ سام فأخذه الله نكال الآخرة والأولى ما شاء الله وقت إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إيه سونغ سام إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لِعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى وَقَطَعَ أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا ۗ أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها وقت رفع سمكها فسواها نين سونغ رفع سمكها فسواها ما شاء الله. Ah, تاني فهم صغير فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها آه، <أكلم في الهدى> فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها صدق الله العظيم صدق الله العظيم تاتي بدر قضانا ตัดสมจริงเสมอฮาหมุดีแล้วครับวนการฉันเรินแด่พระองค์ล็อกสุบฮานะหัวตาลาที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มาพบกันนะครับในการเรียนรู้อัลกุรอานในยามเช้าดีๆแบบนี้พี่น้องที่ครบร้อยครับอยากให้พวกเราทุกคนนั้นนะครับได้เรียกได้ว่ามีหัวใจในการเรียนรู้ในการทําความเข้าใจใน,ใน,นะครับอัลกุรอานนะครับฮามดุนิลแล้วก็ขออุต่อัลลอห์ สุบฮานะหัวตาลาให้พระองค์ได้ทรงนะเพิ่มพูนความรู้ดีๆนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท,ท่านนะในการทบทวนอันกุรนในยามเช้าดีๆแบบนี้นะครับนะอัลฮัมดุลลาห์ขอละสุบฮานะหัวตาลาได้ทรงโปรดประทานนะค,ความบริกัดนะนะให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับในชอลล็อ์เดี๋ยวในช่วงที่สองนะครับนะเลขที่เท่าใดเตรียมตัวกันได้ดีนะครับเตรียมตัวกันได้ดี <c oughs> นะครับนะอินชาอัลลอฮ์อืมนะไมเคิลสโรมไมเคิลสโซมไปแล้วใช่ไหมฮะนะสันซาบีลาไปแล้วนะครับวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับคอดิยอจากสงขาและคุณสป,ปินะจากนราธิวาสนะครับเตรียมตัวกันดีๆนะฮะเตรียมตัวกันดีๆนะครับนะเตรียมตัวกันดีๆอินชาอัลลอฮ์ในช่วงที่2นะครับช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอัลดาห์กันก่อนและเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ครับช่วงนี้ขอที่เชิญทีมงานครับ